โรงพยาบาลแน่เลยนะ สวย
เฮ้ย มียูรี่นี่หว่า
พี่อยู่บน พี่อยู่บนนี้ เนี่ยลงล่างดีกว่าวะข้างล่างสำคัญกว่าข้างบน
ล่าง ดีเยี่ยว
อีเหี้ยพี่อยู่ข้างล่างตรงนั้น
ไม่อยู่
พี่กระโดดลงมา
อืม
เอ้าพี่พังประตูแล้วเหรอ
พี่กี้ทำยังไงให้ภาพมันสวยๆวะ ปรับตรงไหนเนี่ย กราฟิกมันก็กราฟิกน้องก็ปรับ ultra แล้วนะ resolution เหรอ ก็ปรับสูงสุดแล้วเออก็สวยแล้วแหละ
สวยอยู่ นู่นไงพี่อยู่โน่น
อยู่ไหน ผีอะไรอ่ะ
ยังไม่เห็นตัว พายน้ำ
อุ้ยนิโก้เลิศว่ะ อยาก
มีเกาะดำ
ก็ปรับไปสิคะพี่ติมพี่ติมสวย พี่ติมประมาณ พี่ติมขาไว้มาแล้วขาออก
กลัวกล้องกลัวกล้อง กลัวกลัวกล้องจะกลัวจัดๆเลย
เออรันยังไงวะ
หน้าเทา หน้าเทา
อุ้ยของเยอะอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ยปังว่ะ ก็คือผมตรงไอ้เนี่ยจำจุดพิธีไม่ได้ ตรงนี้มีไหมเอ้าไม่มีอะไรวะ ไปข้างบนสิ ตรงนี้ผมเห็นสิ
หน้าเทา หน้าเทา
อุ้ยมีพิธีตรงนี้มา เฟดนะเฟด บอกเพื่อนก่อน
มาเอาพี่ มาเอาพี่ โอ้ยโดนสองจึกแล้ว ไม่น่ารอดกูกูไม่น่ารอด
ทำไมของยูริมันบางวะ
กูไม่น่ารอด อีต้ามาช่วยหน่อยสิ โอ้ย
เอาพี่
นั่นน่ะ
หยุดเอาเอา
บอกแล้ว
กำลังฟาด ยูริ ลงคลิปด้วยอุ้ย เขารู้จักพี่แน่นอน
ไม่รู้
อุ้ยโดนได้ไงอ่ะเฮ้ย เออดันอยู่สู้อยู่เลย เกือบเข้าไม่ทันเดี๋ยว
แล้วหนูเล่นนิพพานตั้งเท่าไหร่
ไม่ต้องหลอกกูกูรู้ไข่โง่ขอหลบไปสักนิดนึงขอหลบไปสักนิดนึงได้ไหมขอเข้าตู้แล้วฟาดอีกทีได้ไหม ก็เก็บไปสิคะ
ยาไม่มีไปหายาก่อนนะ
กล่องกูก็ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เซตพิธีอีกแล้ว ไปที่อื่นดีกว่า
เพื่อนเรามันไม่ save นะ
อืม
ทำไมไม่ทำเลยวะ ตรงนี้ปะได้ตรงนี้ปะไม่ได้
พี่น่าจะตุยแล้วล่ะ
ทำไมมันไล่พี่กี้เหรอ
เราเจ็บกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหอีติมยืนสวดแต่ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรวะ อุ้ยเมื่อกี้คนอีกนิดนึงก็เจอคนนี้เขาบอกว่าเล่นเก่งอยู่นะ อะไรไงอีนันตายแล้วค่ะ สวดอยู่พี่เดี๋ยวไปเซฟพิธีให้ ทำไมภาพยูริเป็นสีแดงวะ ทำไมสีขาวไม่ใช่ โอเคโอเคโอเคระวัง เดี๋ยวนี้น้องชอบส่งสติ๊กเกอร์พี่ถ้าพี่เคยบอก จะทำรักพี่ ก็สวดดูสิคะ เขารู้จักพี่นิกกี้ใช่ไหม
<laughs> โดนอีกแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ปิดประตูทำไมเปิด ไม่เคยรู้เลยเหรอ คือตรงนี้ปะได้ ตรงนี้ของเล่นเยอะนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีคนชุบแน่เลย ตู้ก็อยู่ตรงนี้โอเคปล่อยปักนี้ เดี๋ยวฉันจะจู้จนติมตุยให้เลย
<laughs>
ไม่ถึงหรอกเขามีเขาเล่นเก่ง ว่าแล้วตุย ไม่เข้าตู้ก่อนอือเห็นแล้วเนี่ยเลย เขาตรงนี้
เห็นเห็น
เดี๋ยว
<laughs>
คือไปทำ เล่นดูกันนะคะเพื่อความปัง
อยู่ดีตายแล้ว
อุ้ย
เสีย
พี่กี้ช่วยด้วยพี่กี้อยู่ไหนอะ
อีดอกกูตายห่าแล้วอืม
เอา
อียูริก็อียูริบักนั่นน่ะอียูริตายแล้วนั่นน่ะ
ตัว จอกคอกูบอกเลย เพื่อความปัง แล้วกูปิดยังไงแล้วกูปิดแล้วกูจะเอาปิดสิ ตู้ตู้ตู้ เหี้ยตามมาว่ะ
ก็เหลือแกคนเดียวอ่ะมันก็ต้องตามอยู่แล้ว
แน่
รู้
ย่อไม่ได้หรอ ฉันต้องสู้กับหล่อนเลยนะนางผีพายชั่วเออ
อีกห้าสิบวิ
แล้วก็ แล้วก็ลงไปสิคะ ก็ปิดไปด้วยความปังแล้วก็เออ มันรู้อย่างเดียวว่า
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนพี่ว่า
อย่าตามอยู่ อย่าตามอยู่
มีรูมีรู
ไม่ดอก
วนได้อีก
<laughs>
<laughs>
พี่ช่วยด้วย โอ้ยตายแล้วนี่หว่าลืม
ใกล้ตายแล้ว อีกสิบกว่าวิ
ไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษได้ไหม
เข้าได้อีกรอบไหมใช่เหรอ
รอบอีกรอบอีกรอบมา
เออ
อีตีมเมื่อไหร่มึงจะรู้เนี่ยเหนื่อยนะ
วิ่งซิกแซก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ประตูหายไปไหนเนี่ยกูตายตายอีก
เข้ารู เฮ้ยได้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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วๆนิพาวิ่งประตูไม่มีแล้วลูก หนุยออกมาทำไมเนี่ยไม่กลับเข้ารูวะ ทันไหมทันไหมทันไหม
ทันนะคะ
ทันพอดี ได้อีกไหมได้อีกไหมต้า เลิศ
เหี้ย โอ้ยกูเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดไปนี่ก่อน เล่นเขาเล่นเก่งอยู่แต่เนี่ย เหนื่อยเลยกู เมื่อกี้น้องเห็นอะไรเขียวๆไงก็เลยว่าพี่ชี เฮ้ยใส่เป็นมากเลยเมื่อกี้เลย
อุ้ยอีกนิดเดียวอ่ะอีกเจ็ดเองอ่ะ หรือคะแนนเราก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะเนี่ย